107.75 สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ตอนนี้ 9 โมงเช้า 31 นาทีพอดิบพอดีเลยนะคะคนฟังคะนำคนที่ฟัง FM 107.75 MHz หาดใหญ่รวมถึงคนที่ติดตามเพจ INDY FM ในเช้าวันนี้เข้ามาฟังติดตามพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพุธ 27 พฤศจิกายนค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะเช้าวันทำงานวันที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะวันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเราจะเริ่มข่าวพยากรณ์อากาศที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับข้อมูลนี้นะครับก็ยังคงมีลักษณะของลมมรสุมนะครับตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะครับปกคลุมของอ่าวไทยและก็ภาคใต้อยู่นะครับก็จะมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกำลังแรงนะครับอยู่ทางบริเวณของทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับประเทศมาเลเซียมีแนวโน้มนะครับเคลื่อนตัวผ่านประเทศมาเลเซียไปแล้วก็ลงทะเลอันดามันไปนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ฝนในภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีฝนตกต่อเนื่องในตลอดวันตลอดคืนอยู่ครับ
ตกต่อเนื่องตลอดวันทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมคะคุณธิติพล
ใช่ใช่ใช่
โอ้แบบจะตกแบบนี้ไปอีกหลายวันเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับก็ถึงวันที่สิ้นเดือนนี้ครับ30นี่ครับ
ค่ะคุณนราสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขับรถตากฝนเอากล้วยมาฝากแต่เช้าเลยค่ะมาก๊อกก๊อกอยู่ออฟฟิศนะคะเอากล้วยไข่ค่ะคุณธิติพลปกติเป็นคนชอบทานกล้วยด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับกล้วยก็มีประโยชน์นะครับก็มีวิตามินค่อนข้างจะสูงแล้วก็ให้พลังงานด้วยนะครับเป็นผลไม้ที่ทานง่ายครับครับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ คือเมื่อก่อนตอนที่อายุน้อยๆเนี่ย ไม่หม่ำกล้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าร้องยีค่ะพออายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะเลข3เลข4เริ่มรู้สึกเอ้ยตายแล้วมันอร่อยดีขอบคุณนะคะคุณนราอุตส่าห์ขับรถตากฝนมาให้ทักทายคุณสุวิทย์คุณชับนะคะรวมถึงคุณฟานาค่ะชมข่าวพยากรณ์อากาศจากไหนฝากแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อนของเราที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนนะครับภาคใต้เรานะครับตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาเนี่ยฝนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเข้ามาได้ต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะคุณอวยชัยจากชัยบุรีคุณธนพรสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนนะครับปกคลุมบริเวณของสุราษฎร์ธานีนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์สิงห์พระสงขลานะครับจะเห็นกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างกลุ่มครับใช่กลุ่มค่อนข้างจะใหญ่นะครับมีเล็กน้อยถึงกำลังแรงแล้วก็มีลักษณะฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาเลยโดยเฉพาะตอนล่างๆเองนะครับนครศรีธรรมราชลงมานะครับแล้วก็3จังหวัดเนี่ยฝนจะเข้าต่อเนื่องเลยครับแล้วมีฝนตกหนักได้ในบางช่วงแล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับในบางช่วงให้ระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีท่วมอยู่แล้วนะครับให้ระวังฝนที่ตกสะสมในหลายวันด้วยโดยเฉพาะ
เยอะเลย
ในพื้นที่เชิงเขาเองก็ให้ระวังเรื่องของดินโคลนถล่มไปด้วยนะครับบางพื้นที่ล้นตลิ่งแล้วบางพื้นที่ก็อาจจะเป็นท่วมฉับพลันแล้วด้วยนะครับก็ฝนยังตกต่อเนื่องนะครับยังไงใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับก็ถ้าใคร
ค่ะ
อพยพได้อพยพแล้วก็ในพื้นที่เสี่ยงก็ให้ยกของขึ้นไว้นะครับแล้วก็ฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการหรือว่าในท้องถิ่นนะครับว่าจะมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงครับ
ค่ะเพราะว่าแต่ละพื้นที่นะคะเขาเรียกว่าสภาพไม่เหมือนกันแตกต่างกัน
ใช่ ไม่เหมือนกันค
ค่ะเพราะฉะนั้น
รับ
เราอยู่จังหวัดสงขลาเราก็ต้องตามติดนะคะพื้นที่ ของจังหวัดสงขลาเราโดยติดตามฟังข่าวนะคะพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครอบคลุมตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยสอบถามเข้ามาได้คุยเข้ามาได้เหมือนคุณอวยชัยนะคะไปต่อกันที่นะคะพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกคุณสุวิทย์สวัสดีค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีหนักหลายพื้นที่แล้วก็หนักมากๆบางแห่งนะครับโดยเฉพาะ จุดทางล่างๆนะครับนครศรีธรรมราชลงมาก็ 70% ของพื้นที่อาจจะมีหนักในหลายพื้นที่แล้วก็หนักมากๆบางแห่งครับส่วนสุราษฎร์นะครับอยู่ที่60ชุมพรก็60เหมือนกันอาจจะมีหนักได้นะครับในสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนประจวบเองอยู่ที่20ส่วนเพชรบุรีก็ฝนยังน้อยอยู่นะครับอย่างที่บอกไปก็จะเป็นลักษณะของลมมรสุมนะครับที่กำลังค่อนข้างแรงช่วงนี้บวกกับหย่อมนะครับแถวบริเวณของเซจีนใต้นะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาเลเซียทำให้ฝนช่วงเนี้ยค่อนข้างจะตกต่อเนื่องหน่อยนะครับในช่วง 2-3 วันนี้ก็ประชาชนก็ระวังน้ำท่วมอย่างที่บอกไปในอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำล้นตลิ่งได้นะครับในพื้นที่ใกล้แม่น้ำหรือว่าดินโคลนถล่มได้นะครับในที่พื้นที่ที่ว่าใกล้เชิงเขานะครับที่ชุ่ม ดินค่อนข้างจะอุ้มน้ำใน 2-3 วันที่ผ่านมาครับส่วนอุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25-33 องศาเซลเซียสครับส่วนชาวเรือนะครับ
ช่วงนี้
เนื่องจากลมมรสุมค่อนข้างจะแรงใช่ครับก็ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับจะสูง
ค่ะ
2-3 เมตรได้เป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า 3 เมตรให้ระมัดระวังในการเรือแล้วก็เรือเล็กนะครับช่วงในวันนี้จนถึงวันที่ 30 เนี่ยให้งดออกจากฝั่งครับในช่วงนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
ฝากนะครับฝาก ให้ประชาชนนะครับหรือว่าพี่น้องชาวเรือหรือชาวเลเนี่ย ติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้เนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนแล้วก็ค่อนข้างจะมีฝนตกชุกแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ
ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังนะคะในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะถามคุณอวยชัยชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนมากไหมวันนี้น่าจะมีฝนเยอะใช่ไหมคะคุณธิติพล
สำหรับสุราษฎร์ธานีวันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ให้ระวังนะครับในคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เนี่ยครับสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่28 พอแล้วก็สุราษฎร์ธานีเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับอาจ จะมีฝนหนักหนักมากในบางแห่งก็ให้ระวังนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงครับแต่ว่าวันนี้จะเน้นทางตอนล่างเป็นหลักครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาครับ
ค่ะ อืม ค่ะเน้นตอนล่างเป็นหลักนะคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราวันนี้ค่ะ
ครับจังหวัดสงขลาเองก็มีฝนตกทั่วเลยนะครับแล้วก็มีหนักถึงหนักบ้างในหลายพื้นที่นะครับก็ทุกพื้นที่ก็คืออย่างที่เห็นเรดาร์ไปก็จะ ตกเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ให้เตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ระวังเรื่องของน้ำนะครับที่สะสมเนี่ยที่เตือนย้ำหลายรอบมากครับในใครที่เสี่ยงก็ถ้าใครยกของเตรียมอพยพก็ ตอนเตรียมเลยนะครับตอนนี้ก็คาดว่าวันนี้ก็จะเข้าต่อเนื่องแล้วก็อีก2วันนะครับที่จะเยอะหน่อยครับสำหรับฝน2-3วันนี้ครับ
ในจังหวัดสงขลาเราทุกๆอำเภอเจอฝนหมดนะคะคุณธิติพล
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะพื้นที่เสี่ยงก็จะอย่างเช่น
ค่ะ
ในใกล้ลุ่มน้ำหรือว่าอะไรนี่ที่ใกล้แม่น้ำเนี่ยก็เริ่มน้ำก็เริ่มจะมีระดับสูงขึ้นมานะครับก็บางพื้นที่ก็ท่วมไปแล้วล้นตลิ่งไปแล้วนะครับบางพื้นที่เองก็ อย่างห้าแยกกอยอหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะน้ำบายไม่ทันแล้วหรือว่าในพื้นที่ที่ใกล้เขาก็ระวังเรื่องของดินโคลนถล่มนะครับที่อาจจะมีฝนสะสมหลายวันนะครับ
ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ 32.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22.3 องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะไปติด
เย็นๆชื้นๆ
เย็นๆชื้นๆที่สะเดานะคะค่ะเราไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง
ทุกพื้นที่เลย
7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออก 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะเห็นว่าตั้งแต่ชุมพรลงมาเลยนะครับฝนค่อนข้างจะตกเกือบทั่วไปหลายๆพื้นที่เลยนะครับแล้วก็จะมีแดงในหลายพื้นที่แล้วก็อาจจะมีชมพูบ้างในบางแห่งนะครับชมพูนี่ตั้งแต่ 90 มิลขึ้นไปนะครับวัดมาตรฐานสูงสุดได้ที่ 104.6 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
ค่ะเรายังมีประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกในเช้าวันนี้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับที่เน้นย้ำในเบื้องต้นนะครับก็ยังคงมีฝนตกหนักนะครับถึงหนักมากนะครับเรื่องของภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ลงมานะครับวันนี้เองก็จะเป็นตอนทางนครศรีธรรมราชลงมาที่อาจมีหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับก็เน้นย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับจะเป็นเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ให้พื้นที่เสี่ยงภัยมันระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งดินโคลนถล่มก็ใครที่อยู่หน้าเชิงเขาก็ระวังด้วยส่วนคลื่นลมนะครับในช่วงวันนี้ถึง30เนี่ยก็จะแรงขึ้นสูงได้ 2-3 เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า3เมตรเรือเล็กก็ควรงดจากฝั่งนะครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ยังไงนะคะพี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะคะให้รับทราบเลยว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ก็ต้องขับขี่รถปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณคุณธนพรมากเลยนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยเข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงค่ะปริมาณฝนในพื้นที่ภาคใต้ของเราวันนี้แล้วก็ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนจะยังคงมีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณทิติพลอยากจะบอกเตือนประชาชนนะคะเชิญค่ะ
ครับฝากเตือนนะครับก็พื้นที่ที่เฝ้าระวังก็ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวได้แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่เคยเจอเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์อุทกภัยก็อาจจะบางพื้นที่ก็อาจจะท่วมแล้วแต่ว่าจะมีฝนเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็ถ้าใครก็เตรียมการนะครับถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นก็ให้ซื้อของตุนไว้ก็จะดีนะครับสำหรับในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ให้
ค่ะ
เฝ้าระวังข่าวสารทางจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ติดตามตามข่าวใกล้ชิดด้วยนะครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะและนี่เป็นพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับเช้าวันพุธวันนี้ 27 พฤศจิกายนคุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะสามารถเข้ามาติดตามฟังติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศที่เราออกอากาศทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ FM 107.75 MHz นะคะคนที่อยู่ต่างจังหวัดทุกพื้นที่นะคะสามารถจะฟังออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงคลิก indy.onair.1 นะคะแล้วก็ไปตามต่อนะคะฟังต่อเนื่องกันได้ คุณทิติพลรบกวนตอบคำถามคุณสมศักดิ์เป็นคำถามสุดท้ายสักหน่อยถามเข้ามาจากทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชไหมคะว่าจะตกเยอะไหม
ตกเยอะนครเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่า ช่วงเช้าเนี่ยจะเน้นเป็นตอนล่างๆนะครับแต่นครเนี่ยตั้งแต่คืนนี้ไปนะครับคืนนี้27 28 29เนี่ยก็จะพีคสุดช่วงนั้นก็ให้ระวังได้ด้วยนะครับในพื้นที่ทุ่งใหญ่โดยเฉพาะพื้นที่ทางนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นพื้นที่เสี่ยงก็หลายหลายแห่งอยู่เหมือนกันที่จะมีลักษณะของน้ำท่วม
อือฮึ
คือบางพื้นที่เนี่ยก็เริ่มจะมีน้ำเกือบท่วมแล้วนะครับใกล้ๆริมตลิ่งแล้วอาจจะมีท่วมได้นะครับ
ค่ะยังไงระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณสมศักดิ์คุณธนพรคุยเข้ามาบอกว่า ทุ่งลุงตอนนี้น้ำเริ่มจะมาแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่ามีหลายพื้นที่ที่ท่วมใช่ไหมคะคุณทิติพล
ใช่ใช่ใช่ครับก็น้ำยังเข้ามาตอนนี้
ได้รับรายงานมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำก็มาเข้าคือฝนเนี่ยยังตกต่อเนื่องอยู่แล้วก็ปริมาณน้ำเองก็มาด้วยครับก็ให้ระวังครับเพราะในพื้นที่ก็คือเก็บของอพยพได้แล้วครับในใครในพื้นที่เสี่ยง
อือฮึ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเรา แล้วก็ขอบคุณคุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยนะคะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ คนฟังอินดี้ที่ฟังอยู่สามารถไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่อง YouTube INDY FM ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร 074 243 444 081 957 6644